อย่าเอาผ้าเช็ดเด้อ เอาไปใส่มาแต่กระจังอาบน้ำเราบ่ อาบน้ำแล้วแม่มึงทาแป้งเขาอย่าไปเอาผ้าเช็ด ทาแป้งเขาหอดหูดังบัดเนี่ยหอดหูเอ้านุ่งเสียทีน่ะ เอ้า นุ่งเสียบ่ถือกใช่ไหมโอ้ยผู้ใดสอนมึงนุ่งเสียด้วยเนี่ย กูละงึดไหล โอ้ยเอา
เอ้ยถอดแล้ว
เอาถอดบ่ได้กันแล้วแต่เธอแล้วเสียถอดอยู่บ่ โอ้ยกูละงึดคนละนุ่งเสียเอาถอดมันดู
เอาหนึ่งทางไหน
ทาแป้งกับทาตาหูกับหูดัง หูดังเพิ่นกับหูดังน้อยๆซะแล้ว อันมึงหันใจอิ่มบ่กูถามเนี่ย
น้ำตาอิ่มหมา
หันใจ หันใจอิ่มอยู่บ่
ไปไล่มันเลยหมาของมา
อะไรอะไรนั่น
บ่โอ้แต่ว่าโหลดเด้อโหลดเด้อ โอ้ยเอาเสียผ้าไปใช้บ่เนี่ยอันอาบแล้ว อาบน้ำต้องให้เสียผ้าเปียกกันบ่
ไม่ใช่
ใช่ดิ
เอาไปฟัง
เอาไปตากแล้วบู๊ยสุดยอดอีหลีวะ ใช้หันหันมาทักทายแฟนๆดูนุ่งเสียเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับดู
สวัสดีครับ
อายุกี่ขวบ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ อายุหก หกขวบ อายุหกขวบครับ เกิดเมื่อวันก่อนนี่ดิ
ครับ
เอาไปแล้วติเอาไปสันบ๊อบไปวลาเลยติ